สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ ขออภัยได้ยกมือไหว้ครั้งเดียวนะคะเนาะ อันมือหนึ่งถือกล้อง <laughs> ค่ะ มาเบิ่งอันป่าดงผักกาด มาเก็บผักกาดค่ะกำลังขึ้นโอ้ย มีแต่ยอดอวบๆค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ตอนนี้อยู่สตอกโฮล์มเด้อค่ะบ่ได้อยู่ซุนสวรรค์ค่ะตอนนี้ อยู่สตอกโฮล์ม <laughs> รอขายสตรอเบอรี่ <laughs> มาก่อน ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผักกาดกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดมีแต่ยอดอวบๆค่ะ มันกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ค่ะ โอ้ยเพื่อนๆ มันจอมันดับ <laughs> ค่ะเบิ่งดู โอ้ย เป็นกออยู่ค่ะ เดี๋ยวเก็บเอาอยู่แซ่บอยู่ข้อยกิน ปีที่แล้วเนาะ เอ้ยข้อยกินสองปีแล้วเนาะ นะคะเราลอกเอา อันอุ้ยอวบให้ ต้องลอกผิวมันออกด้วยค่ะ ลอกเปลือกมันเนี่ยค่ะออก ยังบ่ขม โอ้ยอวบให้มึงดู <laughs> ค่ะแม่ลอกออกจั่งซี้มันลอกออกเสยเลยกำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆหลายหลายอืมมึงแน่อวบให้มึงดู ลวกจิ้มแจ่วกันนะแลงกำลังออกดอก ค่ะ เดี๋ยวมันขึ้นใหม่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนนี่ นี่ค่ะ ถ้ามันอันอันเป็นดอกกำลังดอกเหลืองๆอะค่ะ ที่มันบ่ทันได้บานเนาะแฮ่งแซ่บมันสิออกมันๆค่ะ อันอันมักตำแยก็หลายๆอู้ยสวย ใส่ถุง <laughs> พู้นล่ะ เป็นกออยู่ค่ะ โอ้ย <laughs> สะออนคักพู้นค่ะไปทางพู้นก็มีมันกำลังขึ้นค่ะ เนี่ย หลายอยู่ แต่ว่าข้อยสิเอาแต่ซุมไอ้ไอ้ที่มันยอดมันสูง นี่เนาะค่ะเนาะกำลังออกดอกบ่เอาไปหลายดอกค่ะ เอาพอไปลวก เพราะว่าอันให้มันขึ้นจักหน่อยอุ้ยหลายให้มึงดูนะอุ้ยอวบดีพาดกรอบพร้อมมึงดูพู้นน่ะงามคัก เดี๋ยวอันจงไว้ได้เก็บมื้อหน้านำ <laughs> พู้นน่ะมันก่อนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นก่อเลยค่ะ สวยงาม นี่อีกก่อหนึ่งโอ้ย งามแฮงพุ่นน่ะ ให้มันขึ้นจักหน่อยก่อนค่ะ ถ้ามันออกดอกเหลืองๆแล้วมันสิแซ่บกว่ากันเนาะ เนี่ยอันอยู่เทิงๆพุ่นน่ะรกรก ข่อยก็อันอันบ่ค่อยกล้าย่างรก อัน ต้นตำแยมันหลาย <laughs> ค่ะ คลิปนี้สิลงไว้ช่องจงคนภูเวียงเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะใกล้สิเข้าหน้าเห็ดอีกแล้ว <laughs> เนาะ เห็นบ่ค่ะมันกำลังขึ้นค่ะเบิ่ง อุ้ย กำลังขึ้นอุ้ยงาม เป็นอันก่อเป็นก่ออยู่ มาถึกหม่อง <laughs> พูนอยู่เทิงๆก็มีค่ะ มาถึกหม่องค่ะเพื่อนๆพู้นน่ะ แต่ว่าต้นตำแยมันหลายค่ะข่อยบ่กล้าเข้าไป กางเกงข่อยมันอัน ขามันสั้น อัน บ่ได้ใส่เกิบบูทนะ พี่มาเบิ่งทางพี่ บ่เก็บไปหลายดอกค่ะจงให้มันออกดอกอย่างน้อย ถ้ามันออกดอกอะมันสิแซ่บค่ะดอกมันสิออกมันๆเนาะค่ะ แต่ว่าผิวมันเราลอกออก ค่ะเดี๋ยวเอากอนี้จักหน่อย <laughs> อุ้ยหลายหลายหลาย หลายหลายค่ะ นี่ค่ะ งามหลาย เนี่ยสวยให้มึงดู กำลังออกดอก สองสามมื้อมันก็ออกดอก โอ้ย อดบ่ได้น้องเนี่ย เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ เอาไว้ถ้าเก็บอีก หลายโพดพุ่นให้มันออกดอกก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้เป็นป่าอยู่ค่ะ พุ่นน่ะอืม ค่ะอยู่กลางป่า <laughs> บ่ป่าปานใดดอกค่ะถนนใหญ่อยู่หั่น <laughs> ย่างไปทางนี้ ถนนใหญ่ <laughs> โอเคอยู่ดอกอัน ผักซุมนี้มันอยู่ในป่าอยู่นะ มันบ่ถูกฝุ่นคือยังอยู่ข้างทาง เนี่ยจั่งซี้โอเคอยู่สะอาดอยู่ <laughs> เก็บไปกำหนึ่งนี่ล่ะค่ะหลายโพดโอ้สะออนค่ะเพื่อนๆเบิ่ง เป็นกอเป็นกออยู่หั่นมันรกบ่กล้าขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ อืม ค่ะจั่งใดก็คลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้มันออกดอกก่อนสิมาเก็บอีกอยู่ค่ะ <laughs> ตอนนี้เอาไปกำหนึ่งนี่แหละกำใหญ่อยู่ค่ะเอาไปลวก เนาะ ค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณที่ติดตามจ้า สวัสดีค่ะ <laughs>